สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้แมงกาบี้ฟิล์มนะครับก็ได้กลับมาไลฟ์สดน้องต้นข้าวแล้วนะครับหลังจากที่หายไปหลายวันนะครับทุกท่าน โอเคนะครับวันนี้นะครับน้องต้นข้าวนะครับมีงานที่ศาลหลักเมืองนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้แมงกะบี้เองก็ได้ไปไลฟ์สดหน้างานมาแล้วก็ได้ถ่ายคลิปมาให้ FC ได้รับชมกันด้วยนะครับ ก็นะครับน้องต้นข้าวขึ้นร้องเพลงเวลา 2 ทุ่มนะครับนะ2 ทุ่มตรงนะครับ ช่องน้องต้นข้าวเนี่ยจะไลฟ์สดเวลาประมาณ1 ทุ่มตรงนะครับเพราะฉะนั้น นะครับFC นะครับรอชมได้เลยในค่ำคืนนี้เพราะว่า วันนี้คนน่าจะเยอะเพราะว่าเป็นงานใหญ่ นะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยใหญ่มากนะครับวันนี้ไปเดินเที่ยวมา โอ้โหสุดยอดมากเลยทุกคนนะครับ ก็นะครับแมงกะบี้เองนะครับที่หายไปเนี่ยนะครับก็ไป ดูแลแม่ที่บ้านนะครับแม่ผมก็ แข็งแรงดี นะครับไม่ได้ป่วยนะแต่ว่าผมเองก็ที่ผมไปเนี่ยก็เพราะว่าผมไปมุง หญ้าคากระท่อมอ่ะมันยังไม่เสร็จอีตอนนั้นผมมุงได้ครึ่งเดียว แล้วผมก็มุงแบบห่างๆเพื่อให้มัน ได้เกือบเต็มแต่คราวนี้มันไม่เสร็จนะครับผมกลับไปแก้ใหม่ นะครับคำว่าแก้ใหม่ก็คือ มุงให้มันถี่ขึ้น นะครับแล้วก็มุงมันให้เต็มทั้งหมดนะครับ ซึ่งเมื่อวานได้พี่ชัยไปช่วยไม่งั้นนะผมไม่เสร็จจริงๆ นะครับผมได้พี่ชัยไปช่วยทำให้การมุงกระท่อมได้สำเร็จ แล้วก็ได้เดินทางกลับมาถึงแม้ว่า จะกลับมาช่วงคืนแล้วมันดึกมากนะครับเมื่อคืนเนี่ย ผมเองว่าจะซื้อกล้วยไข่มาฝากน้องต้นข้าวแต่ไปซื้อไม่ได้ร้านปิดนะครับ ก็เลยได้ กระยาศาสตร์ นะครับมาฝากน้องต้นข้าวนะครับมีของฝากอยู่นะครับก็คือยังได้กระยาศาสตร์มาฝากน้อง และที่สำคัญนะครับคืนนี้แมงกะบี้ก็จะเอาเงินนะครับของแมงกะบี้เองเนี่ยไปให้น้องหน้าเวทีแล้วก็ มีของ FC สมทบมาอีกนะครับตอนนี้ได้ทั้งหมด 1,500 บาทที่จะไปให้น้องต้นข้าวหน้าเวทีนะครับ ทุกคนครับตอนนี้แมงกะบี้ได้กดเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ 1,500 บาท นะครับที่จะให้น้องต้นข้าวในค่ำคืนนี้นะครับ นะครับทุกคนนี่แหละครับ น้องต้นข้าวจะได้เงินตรงนี้นะครับทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ เดี๋ยว500แรกเนี่ยผมจะให้น้องต้นข้าวก่อน ที่หน้าเวที ส่วน 1,000 นี้ แมงกะบี้จะให้น้องต้นข้าวช่วงถ่ายรูปโอเคเนาะ นะครับ ช่วงที่ผมไปให้น้องหน้าเวทีเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะผมไลฟ์สดอยู่ คือเราจะตั้งกล้องอยู่ไกลๆนะครับประมาณนี้นะทุกคนเนาะนะครับ ก็1,000ก็คือให้ตอนน้องถ่ายรูปเพราะว่านี้น้องมีงานเดียว น้องไม่มีงานอื่นน้องได้ถ่ายรูปแน่นอน นะครับ และนี่ ของฝากขึ้นชื่อกำแพงเพชรก็คือกายาศาสตร์ กำแพงเพชรนะครับ เสียดายที่กล้วยไข่ไม่ได้มาเพราะว่าร้านปิดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ตั้งใจที่จะเอามาฝากน้องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตั้งใจแล้วก็ต้องส่งถึงมือน้องนะครับ ก็ผมจะเอากายศาสตร์ไปให้น้องพร้อมกับเงิน500 บาทเป็นช่วงแรกช่วงที่2คือช่วงถ่ายรูปให้ 1,000 บาท แล้วก็ถ่ายกับน้อง ที่ระลึกอีกสักรูปหนึ่งนะครับเนาะผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปกับน้องนานแล้วนะครับก็ วันนี้ก็ได้ถ่ายน้องรูปกับน้องต้องเข้ารูปสักรูปหนึ่งเนาะนะครับโอเคเลยทุกคนนะครับ นะ ก็ต้องบอกว่ามันสุดยอดมากเลยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมไปเนี่ยงานแบบ คนเยอะมากทุกคนนะฮะคนเยอะมากเลยนะครับทุกท่าน นะครับ FC ครับก็เรามาฟังคอมเมนต์ FC กันหน่อยเนาะเย่รอชมไลฟ์สดจาก FC บุรีรัมย์จ้า รอชมน้องต้นข้าวคิดถึงจ้ารอชมนะจากจังหวัดแพร่นะครับจากจังหวัดแพร่นะ รอชมจ้าท่าม่วง ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยโถเอ๋ยน้องจะรู้สึกหรือเปล่า <laughs> เป็นเพลงเลยนะ พ่อ FC ประจวบยังอยู่กับลูกสาวอีกคืนครับคืนนี้เจอกันหน้าเวทีFC จากประจวบมารับชมน้องต้นข้าวอีกคืนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค รอชมไลฟ์สดจากน้องต้นข้าวนะครับก็คือ FC จากพนมทวน นะครับ แน่นอนจริงๆนะครับทุกท่าน รอชมไลฟ์สดจากลูกสาวนะจากFC นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วพบกันนะครับ FC สุพรรณบุรีนะครับอันนี้ FC จากสุราษฎร์ธานี นะครับ อันนี้ FC บอกว่าอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ โอเค รอชมไลฟ์สด จ้าเก่งที่สุดลูกสาวมีงานต่อเนื่องปังๆต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ FC บ้านแพ้วสมุทรสาคร นะครับบ้านแพ้วสมุทรสาครเนาะนะครับ ครับผมรอชมไลฟ์สดนะครับรู้สึกตื่นเต้นครับจะได้ดูน้องร้องเพลงครับ รอชมไลฟ์สดอยู่นะ จังหวัดสงขลา นะครับ โอเครอชมค่ะทางไลฟ์สดจ้าลูกสาวคนเก่งขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นักร้องนักเรียนดีเด่นแห่งปี 2568 นะครับเป็นปีทองและโอกาสดีของหนูจริงๆนะสู้ๆต่อไปลูกแม่เป็นกำลังใจเสมอและตลอดไปค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะด้วยรักและห่วงใยจ้า นะครับ น้องเป็นคนเก่งมีลักษณะเป็นผู้นำมากๆต่อไปต้องรับผิดชอบ เรื่องธุระต่างๆและปากท้องในทีมงานต้นข้าวสุปรียารักนะจ๊ะ ชาวสุพรรณออกมาให้กำลังใจและแสดงความยินดีกับน้องที่ได้รับรางวัลแห่งเกียรติ เยาวชนดีเด่นของชาติกันเยอะๆนะครับ รอชมให้กำลังใจทางไลฟ์สดนะครับ ต้นข้าวคือศิลปินในดวงใจตลอดไปขอบคุณสำหรับทุกสิ่งรักต้นข้าวเสมอ รอชมไลฟ์สดจ้าลูกสาวคนเก่งจากมาเลเซีย รอชมไลฟ์สดอยู่ที่เกาะสมุยนะลูกสาวคิดถึงมาก รอชมไลฟ์สดจากนนทบุรีบางกรวยนะครับ เพลงน้ำใจคำแก้วของน้ำผึ้งเมืองสุพรรณครับ คืนนี้เหรอ นะครับจะให้ร้องเพลงนี้ใช่ไหมนะครับ รอชมไลฟ์สดจ้ามีความสุขทุกครั้งที่ดูหนูร้องเพลงรักนะ FC ชุมพร นะครับ รอชมหน้าจอไม่เคยพลาดทุกครั้งที่น้องแสดงสดนะอันนี้ทีมหน้าจอนะที่แบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้หรือว่าไม่มีโอกาสได้ไปดูน้องร้องเพลงหน้าเวทีนะครับ รอชมFC กรุงเทพจ้าลูกสาวคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ ผมคิดว่าไม่นานเกินรอน้องต้นข้าว คงร้องเพลง ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ฟังทุกๆเพลงครับผู้มีอำนาจน่าจะ จับตามองดูอยู่ครับ รอชมจ้าน้องต้นข้าวขอให้ฝนหนีไปท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะตอนนี้เมืองสุพรรณบุรีมีฝนตกหนักเมื่อคืนน้ำท่วมถนนในเมืองสุพรรณฉ่ำมากเลยใช่แมงกะบี้คือผ่านตรงนั้นมาก็โหฉ่ำเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่น้องโพสต์อันนี้นะครับ15 กันยายนนะครับก็คือเมื่อวานนะครับพิธีรับเกียรติบัตรการได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปีการศึกษา 2568 จัดโดยสมาคมของแผ่นดินร่วมกับสถาน ศึกษาในเครือไทเทคขอขอบคุณที่ มอบโอกาสให้กับหนูในครั้งนี้นะครับ น้องต้นข้าวได้ รับรางวัลนะครับเยาวชนดีเด่นประจำปี 2568 โอ้โหสุดยอดมากเป็นเกียรติมากทุกคนนะครับก็ถือว่าน้องต้นข้าวเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆน้องๆที่เป็นเยาวชนนะครับเพราะน้องต้นข้าวยังอายุ 13 ปี นะครับทุกท่าน อ่ะแน่นอนครับคือวันนี้แมงกะบี้ไปไลฟ์สดให้ FC ได้รับฟังกันรับชมกันแน่นอนนะครับ ผมหายไปหลายวันนะครับเพราะว่าต้องไป ดูแลแม่แล้วก็ไปเขาเรียกว่า ดูแลบ้านมุงกระท่อมไม่เสร็จตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกว่าจะเสร็จได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ก็โอเคครับแต่ก็โอเคก็คือตอนนี้ เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้กลับมาโหลดคลิปที่ห้องเนาะนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะปล่อยคลิปละคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอาจจะไม่ยาวมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องรีบไปที่งานเนาะตอนนี้ 6:19 แล้วนะครับเดี๋ยวต้องทำเวลาคือผมต้องไปที่หน้างานก่อน1 ทุ่มเนาะคือถ้าไลฟ์ช่วงนี้คนกำลังเยอะเลยนะครับทุกท่านโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ